ตอนนี้เราอยู่กับน้อง ATILA นะคะ ATILA สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าเราเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหม
เป็นลูกเสี้ยวครับผม
เราเป็นแบบไหนคะ
ต้องเรียกว่าลุค original เลยครับ
เป็นลุค original เลย
แค่มีคนจับก้นแล้วเราก็รู้สึกแบบไม่โอเคแล้ว
สเปคของ ATILA เป็นแบบไหน
ไม่มีสเปคตายตัวเลยครับ คุยกับใครแล้วจะรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็เหมือนกันครับ
อะไรคือความยากของการทำ OnlyFans นะ
ยากไปซะทุกเรื่องเลยครับ
คิดว่าอะไรคือจุดขายของตัวเองคะ
ความเป็นกันเองนะครับ
เป็นกันเองนะแต่คนขี้อายทำไมชอบให้คนอื่นเรียกตัวเองว่า daddy คิดว่าของตัวเองใหญ่ไหมครับพอใจกับขนาดของตัวเองหรือเปล่าวันหนึ่งเนี่ยรุกสูงสุดในกี่คนเราบ่งบอกรสนิยมทางเพศของเราชัดเจนว่าเราเป็น queer เพราะอะไรคะ
ไม่ได้มีรสนิยมทางเพศตายตัวเลยครับ
ท่าไหนที่ชอบมากที่สุดคะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันนะทำหน้ามาหรือเปล่าคะขอดูจมูกหน่อยได้ไหมอันนี้คางทำไหมคะโอ้โอ้ก็ดีอยู่นะคะ <laughs> รอยสักเยอะมากเลยสักรูปอะไรบ้างถอดถอดให้ดูเลยได้ไหมพี่ช่วยพี่ช่วยแป๊บนึง ช่วงไหล่นี้เป็นเป็นปีก
ตัว ใช่ครับเป็นปีครับ
อืมโอเคอยู่นะคะหน้าท้องสวยนะคะเนี่ยเสื้อไม่ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวเอาไปซักให้เดี๋ยวดาวไปซักให้แล้วเดี๋ยวดาวส่งคืนนะคะเดี๋ยวขอไปดมก่อน ตอนนี้เราอยู่ในความลับของดาว The Series EP ใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับ อี พี ที่หลายคนรอคอยกันมานานมากเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กับน้อง ATILA นะคะ ATILA สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ATILA ปัจจุบันนี้มี Twitter หรือมีช่องทางการติดต่อไหมคะ
ส่วนมากจะเป็น Twitter แล้วก็ Instagram ครับ
แต่ Twitter ช่วงนี้มันปลิวบ่อยมากเลยนะ
ใช่ครับผมเพิ่งจะปลิวไปสองวันที่แล้วครับ
ATILA เป็นนายแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ่ายมาแล้วกี่เล่มอ่ะ
น่าจะสี่เล่มครับสี่เล่ม
ได้ข่าวว่าเราเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหม
อ่าเป็นลูกเสี้ยวครับผม
อ๋อเป็นลูกเสี้ยวแบบไหนเอ่ย
อ่าลาวไทยแล้วก็เวียดนามีสครับ
ก็จะได้แบบความน่าอินเตอร์มาใช่ไหม พี่ก็พูดลาวได้นะไหนลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาลาวหน่อยได้ไหม
สบายดีขน้อยซื้อ ATILA ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
เหมือนพี่เดี๋ยวพี่ต้องไปฝึกเพิ่ม <laughs> จุดเริ่มต้นของการเป็นนายแบบ magazine เนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
อ่ามีพี่ผู้จัดการโมเดลลิ่งอะครับเข้ามาทาบทามเพื่อให้เราไปถ่าย
อือฮึ
ก็ตัดสินใจนานอยู่เหมือนกันครับ กว่าจะไปถ่ายเล่มแรก
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจนานหรือว่าต้องคิดไตร่ตรองให้ดีอะไรเงี้ย
เพราะมันคืออ่ายี่สิบบวกครับ
ดังนั้นมันก็จะตัดสินใจยากกว่า magazine ทั่วไปอะไรเงี้ยใช่ไหมเวลามันเผยแพร่ผลงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลระยะยาวถูกปะล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่พอถ่ายมาแล้วรู้สึกว่าโอเคไหม feedback อะไรพวกเนี้ยโอเคไหมกระแสตอบรับ
ก็โอเคครับผมโอเคครับ คนรู้จักเรามากขึ้นครับ
อือหือใช่เพราะเราก็หน้าตาดีด้วยเนาะ ส่วนตัวเราเป็นแบบไหนคะ ATILA
ต้องเรียกว่าลุค original เลยครับ
เป็นลุค original เลยเคยรับไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ มันไม่ใช่แนว
<laughs> ทำไมเราทำไมไม่ลองรับดูล่ะ
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวครับ แค่มีคนจับก้นแล้วเราก็รู้สึกแบบไม่โอเคแล้ว
<laughs> ถ้าจับแล้วคือหดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่มีความรู้สึกว่าเรามี feel เป็นผัวมากกว่าจะเป็นเมียใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนจ้างให้รับใน rate ที่แบบ สูงมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่เอาครับ เราก็ยังยืนยันคำเดิมครับ
<laughs> สเปคของ ATILA เป็นแบบไหนคะ
ไม่มีสเปคตายตัวเลยครับ
อือฮึ
มันแล้วแต่ว่าเราคุยกับใครแล้วจะรู้สึกดีหรือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็เหมือนกันครับ
ก็คือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาแต่รู้สึกว่าพูดคุยรู้เรื่องอัธยาศัยดีหรือแบบว่าคุยกันแล้วมันคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นก็จะเรียกว่าสเปคมากกว่ามีคนเคยบอกว่าตอนเด็กอ่ะเราเลือกคนที่หน้าตาแต่พอโตขึ้นมาเราเลือกคนที่สบายใจที่อยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
เอออันนี้คำนี้จริงเลยนะสเปคของเราอ่ะเวลาเลือกคนที่จะมาทำคอนเทนต์กับเราอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น type ประมาณไหน
อ่าตัวเล็กครับผมแล้วก็เขาจะไม่เคยไปโผล่ที่ช่องไหน
มาใหม่เลยถ่ายครั้งแรกก็คือที่ผลงานกับเราเลย
ใช่ครับเปิด ที่ช่อง ใช่ครับ
อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
เราไม่ต้องการคนดังครับหรืออาจจะเป็นคนดังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเราเราเหมือนกับว่าอยากจะช่วยเปิดตัวน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยครับเผื่อเขาจะไป
อือฮึ
ต่อยอด
อือฮึ
ในช่องของเขาเองอะไรเงี้ยครับ
อืมก็เท่ากับว่าแต่ละคนที่จะทำผลงานกับเราอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็นคนหน้าใหม่คนที่ไม่เคยร่วมงานกับใครมาก่อนอย่างกาซิน่าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วสิเพราะร้อยผลงานพันผลงานแล้ว
อืมก็อาจจะมีแบบโคจรมาเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมแล้วแต่โอกาสเนาะอืมแต่ส่วนใหญ่ก็คือท้ายของเราก็คือจะเลือกคนหน้าใหม่อะไรคือความยากของการทำ OnlyFans อ่ะ
ยากไปซะทุกเรื่องเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจะทำยังไงให้แฟนคลับยังอยู่กับเราแล้วก็จะทำยังไงให้คอนเทนต์ไม่ซ้ำกับคนอื่น
อือฮึ
เพื่อดึงดูดความสนใจของคนที่จะเข้ามาดูครับ
นี่คิดว่าหาคน sub มันไม่ได้ยากแต่ว่าคนที่ sub แล้วเขาจะอยู่ต่ออย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ยากกว่า จะทำไงให้เขาแบบอยู่กับเราได้นานมันต้อง service แฟนด้วยเนาะคิดว่าอะไรคือจุดขายของตัวเองนะคะ
ความเป็นกันเองมั้งครับค่อนข้างจะ take care กับทุกคนแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นกับทุกคนที่คอมเมนต์หรือว่ามาเล่นสนุกกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ฉันว่าในสายตาของพี่เนี่ยจากที่พี่ดูเนี่ยคือเป็นคนเป็นกันเองนะแต่คนขี้อาย ถูกไหมคือขี้อายไม่กล้าจะเข้าหาแต่ถามว่าหยิ่งไหมไม่ได้หยิ่งหรอกพูดคุยได้กับทุกคนแหละเข้าหาได้กับทุกคนแหละแต่แค่ก็มันขี้อายมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะนึกออกไหมถ้าไม่มี
ใช่ครับ
topic ให้คุยก็ไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยทำไมชอบให้คนอื่นเรียกตัวเองว่า daddy อะ
คนเขาเริ่มเรียกกันเองครับก็เลยคิดว่าอ่านี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในจุดขายก็เลยปล่อยให้เขาเรียกกันไปเลยตามเลย
เออเขาเห็นเราอุ้มลูกหรือเปล่าก็เลยเรียกว่าเรา daddy
อาจจะใช่ครับ
<laughs> ก็เลยคิดว่าเราเป็นคุณพ่อหรือเปล่าอ๋อจริงๆน้องก็คือเป็นเป็นหลาน
ใช่ครับแต่เป็นลูกสาวบุญธรรมครับ
อ๋อก็คือรับผิดชอบน้องทุกอย่างส่งเสียเรียนนู่นนี่นั่น ต่อไปเข้าสู่ช่วงคำถามเสี่ยวกี้กับน้อง ATILA ค่ะ คิดว่าของตัวเองใหญ่ไหมครับพอใจกับขนาดของตัวเองหรือเปล่า
อ่าถ้าเทียบกับขนาดตัวผมก็ว่าในไซส์ผู้ชายไซส์เดียวกันก็น่าจะใหญ่อยู่นะครับใช่ครับ
ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะความยาวประมาณสักเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปด
อุ้ยแปด <laughs> นั่นไม้บรรทัดหรือเปล่าคะแปดนี่คือความยาวแล้วถ้าสมมติว่าเป็นรอบวงอะไรอย่างเงี้ยปกติเราใช้คอนดอมอย่างเงี้ยอยู่ประมาณไซส์
อ่า ห้าหกครับ
อ๋อก็จะเป็นไซส์ห้าหกเลยใช่ไหมคะวันหนึ่งเนี่ยรุกสูงสุดในกี่คน
อ่าต้องใช้คำว่ากี่รอบในหนึ่งคนดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเปลี่ยนคู่นอน
ก็คือสมมติว่าหนึ่งคนหลายรอบอะได้ไม่ค่อยเปลี่ยนคู่นอนก็คือมีแค่คนเดียว นอกเสียจากว่ามันเป็นเรื่องงานใช่ไหม
ใช่ครับ
เราบ่งบอกรสนิยมทางเพศของเราชัดเจนว่าเราเป็น queer เพราะอะไรคะ
อย่างที่เคยบอกไปคำถามก่อนหน้าครับก็คือ ไม่ได้มีรสนิยมทางเพศตายตัวเลยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็รสนิยมการแต่งตัวหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ครับในไลฟ์สไตล์ก็คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ fix ว่าผู้ชายจะต้องใส่กางเกง
อืม
หรือว่าต้องใส่เสื้อผู้ชายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมผู้ชายสามารถใส่ขาม้าได้คือแต่งตัวได้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม feel เหมือนแบบเหมือนอะไรอะเหมือนดังพันกรไหมแต่งไงก็ได้ตามใจฉันนะคือรู้สึกว่าแต่งตัวเองแล้วตัวเอง confident มั่นใจก็คือพออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเห็นเดินตามห้างหรือว่าในชีวิตประจำวันก็อาจจะแฟชั่นจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแต่งตัวหลุดโลก
อ๋อจริงเหรอ เออว่างๆไปเดินห้างกับพี่สักวัน
ในบางในบางรอบ
<laughs> คิดว่าจะมีครอบครัวไหมคะ
คำว่าครอบครัวครับมันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่พ่อแม่หรือลูก
อืม
จริงๆแล้วครอบครัวผมอยู่ทุกที่ครับแล้วก็แฟนคลับผมเลยครับคือครอบครัวของผม
เออตอบดีนะเนี่ยคำถามนางงามนะ <laughs> ก็คือทุกคนก็คือครอบครัวแหละท่าไหนที่ชอบมากที่สุดคะ
basic เลยครับ
ถ้า basic missionary ใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะ
มันถึงเร็วมั้งครับ
รอบที่แล้วเธอตอบว่ามันเห็นหน้ากัน
ใช่ครับ
ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม ก็จริงนะเวลามีสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนเราก็รู้สึกว่าอยากเห็นหน้านะอยากเห็นหน้าตอนเขาฟินอยากเห็นเขาขมวดคิ้วอยาก <laughs> อยากเห็นเขาแบบรู้สึกว่าเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยชอบผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันนะ
ได้หมดแล้วก็มันไม่ได้ feel ต่างกันมากสักเท่าไหร่
อ่าผู้หญิงก็จะแบบให้สัมผัสก็คือไม่ได้ต่างกับผู้ชายเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่ความรู้สึกซะมากกว่าใช่ไหมถ้ารู้สึกดีด้วยมันผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ต่างกัน
ใช่ครับผม
ทำหน้ามาหรือเปล่าคะ
ทำหน้าครับทำตอนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาครับ
อือฮึ
มีจมูกแล้วก็คางครับ
ก็จะมีจมูกกับคางเคยคิดจะทำจมูกเหมือนหมอกรไหมคะ แบบพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยทรงแม่มดอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆมันคือทรงเดียวกันครับ
<laughs> อ่ะเหรอ
แต่ว่าไม่อยากให้มันโด่งมากก็เลยให้หมอตัดตรง นี่ฮะออกก็คือถอดเข้าออกเกือบสามรอบสามรอบเลยแหละครับ
สามรอบ
ใช่ครับเพื่อตัดตรงขามันนี่ครับ
ขอขอดูจมูกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวขอดูจมูกเดี๋ยวลองหันข้างที่หันข้างอ๋ออันนี้คือหันข้างใช่ไหมเออก็สวยอยู่นะอันนี้คางทำไหมคะ คางทำใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยเออก็ดีอยู่นะคะ <laughs> เคยหมู่หรือเปล่าคะและคิดว่ามันจะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เลยครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าในส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบ
อืม ไม่ใช่แนวไม่ใช่รสนิยมที่ชอบการมีอะไรกับใครแค่คนเดียวรู้สึกว่ามันโฟกัสมากกว่าใช่ไหมมันให้ความรู้สึกได้เต็มที่มากกว่า
ใช่ครับ
รอยสักเยอะมากเลยสักรูปอะไรบ้างคะ
อ่าสักเยอะมากเลยครับ
ถอดถอดให้ดูเลยได้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยแป๊บนึง เอาเริ่มจากบนสุดก่อนไอช่วงอกนี่เป็นอะไรคะเนี่ย
ผมให้ช่างสักนะครับออกแบบให้เลยครับ
อือฮึ อ๋อแล้วก็ช่วงไหล่นี่เป็น
อ่าตัว
เป็นปีก
ใช่ครับเป็นปีครับ
อันนี้สักคำว่า
อ่าเป็นชื่อตัวเองแล้วก็เป็นชื่อพี่ชายครับ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นดอกบัว
ครับผม
อันนี้คือสักเสร็จเลยคะหรือว่าเราเพิ่มได้อีก
ยังครับยังไม่เสร็จเลยครับเพิ่งได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ไป ไปซ้ำได้อีกใช่ไหม
ฝั่งนี้จะเป็นโอสคูครับแต่ก็ยังไม่เสร็จครับ
อันนี้โอสคูแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่ามันจะมันก็คือแบบรวมรอยสักเล็กๆหลายๆรอยแล้วก็ใส่ background
และอันนี้เป็นดอกกุหลาบใช่ไหมด้านหลังมีไหมคะ
มีเก้ายอดครับ
อ๋ออันนี้เป็นเก้ายอดใช่ไหมคะ อืมโอเคอยู่นะคะหน้าท้องสวยนะคะเนี่ย <laughs> เสื้อไม่ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวเอาไปซักให้เดี๋ยวดาวไปซักให้แล้วเดี๋ยวดาวส่งคืนนะคะ เดี๋ยวขอไปดมก่อนนะคะ
ส่วนมากผู้ชายมาจีบเขาต้องการแค่เซ็กจากพี่เพชรนะคะ น้อยคนมากที่จะต้องการความรักจากพี่เพชรเพชรก็งงตัวเองเหมือนกัน
คิดว่าปัญหาของ sex worker ในไทยปัจจุบันนี้คิดว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
น่าจะเป็นเรื่องกฎหมายที่ยังไม่ได้รองรับสักเท่าไหร่แล้วก็ creator ด้วยกันครับบางคนก็ยังจะทำผลเสียให้กับกลุ่มตัวเองอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
โดยการทำคอนเทนต์ที่แบบไม่ค่อยจะโอเคต่อสังคมสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
เออจริงเนี่ยแต่ล่าสุดมีอีก
ใน
acc หนึ่งก็คือไปถอกอีกแล้วในในโรงหนังเลยรอบที่แล้วนางก็ไปโชว์วิวในตู้ เอ ที เอ็ม บ้างหน้า เค เอฟ ซี บ้างหน้า Big C บ้างเรารู้สึกว่าคอนเทนต์เหล่านี้มันมันไม่สร้างสรรค์อ่ะ
ใช่ครับมันทำให้คนมองกลุ่ม
มัน
sex worker หรือว่า sex creator เนี่ยเสียไปเลยอะไรเงี้ย
จริงมันมันเป็นโดยรวมด้วยนะไม่ไม่ได้มันจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้เก๋นะเรารู้สึกว่าคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันไม่สร้างสรรค์น่ะ
ใช่มันทำให้สิ่งที่เรา call out แล้วก็พยายามเรียกร้องมาสูญเปล่าครับ
ก็อยากฝากเนาะถึงแบบพวก creator คนอื่นเวลาจะทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยพยายามคำนึงถึงสถานที่คำนึงถึงความเหมาะสมแล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาแล้วก็ในเรื่องกฎหมายด้วยใช่ไหม
อยากให้มันถูกกฎหมายสักที
อือฮึมีกฎกติกาอะไรก็เสนอมาได้เราจะได้ทำตามหรือทำให้มันถูกไปเลย
ใช่ครับ
หรือว่าจะเก็บเงินไหมเก็บภาษีไหมก็ก็บอกใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เราก็เสียภาษีกับอะไรไม่รู้อยู่แล้วนะคะถ้าฝากช่องทาง Twitter อย่างเงี้ยพี่ว่าเดี๋ยวก็คงปิวอีกถ้าใครอยากแบบ support เราอยากติดตามผลงานน้องหรือว่าอยากจะเข้าไปดูผลงานน้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง OnlyFans ใช่ไหมอันนี้รับรองไม่ปิวแน่นอน
ใช่ครับผม
นอกจากเขาจะเปลี่ยนผู้บริหารอีกรอบ นะคะก็สำหรับความลับของดาว The Series EP นี้นะคะก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากติดตามน้อง ATILA ด้วยนะคะส่วน Twitter อย่างเงี้ยเดี๋ยวดาวจะขึ้นไว้ให้ชั่วคราวนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะปิวอีกหรือเปล่าแต่ว่าหลักๆคือติดตามที่ OnlyFans ดีกว่าเนาะเออเพราะมันไม่ปิวนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้อง ATILA มากๆนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะอุ้ยมาอันนี้พี่เสื้อเดี๋ยวพี่เอาไปซักให้เอาเสื้อมา <laughs>